รอขึ้นรถนะคะ ตอนนี้เราเข้ามารอรถ ชานชาลาที่7ไปศรีสะเกษ 6 โมง มารอข้างในแล้วค่ะเสียงดังหน่อย หิ้วกระเป๋า หิ้วกระเป๋า ไป สะพาย นักท่องเที่ยววันนี้เป็นนักท่องเที่ยว กินข้าวบนรถไฟ กะเพราไข่ดาว แล้วก็ ชามะนาวจ้า กินข้าวชมวิวค่ะ สาเหตุเพราะไม่จองตั๋วนอนค่ะ ก็เลยได้ขบวนหวานเย็นเลยจ้า เป็นไงล่ะจ๊ะ ประสบการณ์แรก <laughs> เขย่าก่อนนะ เฮ้ย เลอะ โอเคจ้า จ้า กินให้หมดเลยนะจ๊ะ สมน้ำหน้าลุงชะล่าใจพึ่งน้ำบ่อหน้าไปซื้อตั๋วเลยมันเทศกาลมันไม่มีดอกจ้า เต็มทุกขบวนจ้า ขนาดหวานเย็นนี่ยังเต็มเลยวันเนี้ย บันเทิงเริงใจอะนั่งกินข้าวบนรถ ฮะ อยากกลับแต่ไม่จองตั๋ว พึ่งน้ำบ่อหน้ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ
น้ำ เป็นลานเลยก็น้ำเย็นเลย
อร่อยไหมจ๊ะกินข้าวชมวิว ถึงศรีสะเกษกี่โมงจ๊ะ
5 โมง
5 โมงอาจจะมีเลทนะจ๊ะเขาจอดทุกอำเภอจ้ะถือว่าไปท่องเที่ยวกลางวันแล้วกัน
คงจะหมดลมอยู่ที่นู่น
13 ชั่วโมงใช่ไหม
คงจะหมดลมที่อุทุมพรพิสัยคงหลง
<laughs> เอาวิดีโอเฉยเลย <laughs> เราจับมือกันเราจะไปไหนกันบอกสิไปไหน
ศรีเกษ
บ้านใคร
บ้านเมีย
<laughs> จับมือกันเราจะไปด้วยกัน ถ่ายบรรยากาศสักนิดนึง โทรศัพท์ร่วงปั๊บลงไปไปเลย
การปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่135
ตอนนี้ก็มาถึงศรีสะเกษเวลา17
17:05 นาที
7:05 นาทีนะคะ เราก็ มาถึงเวลาเป๊ะไหม เป๊ะถึงเวลา ก็ไม่เป๊ะเท่าไหร่แหละก็อาจจะเลทหน่อย โอเคค่ะสิ้นสุดการเดินทางจากหัวลำโพงมาศรีสะเกษ ตอนนี้มาถึงศรีสะเกษแล้วนะคะ ถึงศรีสะเกษในเวลา 17:03 ค่ะ ก็ถือว่าไม่เลทนะคะทุกคน นี่ก็จบ การเดินทางจากหัวลำโพงมาศรีสะเกษเรียบร้อยแล้วค่ะ